สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน บทเรียนการเผชิญหน้าตนเอง หรือการตรวจสอบตนเองมาถึงบทที่ สิบเอ็ด นะครับ เกี่ยวข้องกับความโกรธ และความขมขื่นที่จะต้องได้รับการจัดการนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง อ่าการปฏิบัติต่อเนื่อง ซึ่งเป็นการปฏิบัติที่ไม่ดีนะครับ เป็นเรื่องของ ผลฝ่าย เนื้อหนังนะครับ แล้วการงานของเนื้อหนังนั้นเห็นได้ชัดคือการเล่นชู้ การล่วงประเวณี การโสโครก การลามก การนับถือรูปเคารพ การนับถือพ่อมดหมอผี การเป็นศัตรูกัน การวิวาทกัน การริษยากัน การโกรธกัน การทุ่มเถียงกัน การใฝ่สูง การแตกก๊กแตกเหล่า การอิจฉากัน การเล่นเป็นพาลเกเร และการอื่นๆในทำนองนี้อีก เหมือนที่ข้าพเจ้าได้เคยเตือนท่านมาก่อน บัดนี้ข้าพเจ้าขอเตือนท่านเหมือนกับที่เคยเตือนมาแล้วว่า คนที่ประพฤติ เช่นนี้จะไม่มีส่วนในอาณาจักรของพระเจ้าเป็นมรดกนะครับ จะไม่ได้รับอาณาจักรของพระเจ้าเป็น มรดก ก็หมายความว่าเป็นเรื่องที่อันตรายมาก ซึ่ง ถ้าพี่น้องจะตรวจสอบแล้วก็ตรวจสอบตนเองแล้วก็ในคริสตจักรก็จะเห็นว่า ในคริสตจักรเองก็ยังคงมีการบ่มความโกรธและความขมขื่นต่อกันไว้ มากกว่า สิบถึงยี่สิบ ปีด้วยซ้ำไปนะครับ ถ้ามีการฝึกฝนดำเนินชีวิตตามฝ่ายเนื้อหนัง รวมถึงความโกรธอย่างต่อเนื่องนะครับ มีการปฏิบัติต่อกันอย่างต่อเนื่องเป็นเรื่องที่อันตรายมากก็คือว่า บุคคลที่ประพฤติเช่นนี้จะไม่มีส่วนใน แผ่นดินสวรรค์นะครับ ดังนั้น บทเรียนการตรวจสอบตัวเองจึงเป็นบทเรียนที่ จะต้องปฏิบัติให้เกิดเป็นจริงนะครับ พระวจนะของพระเจ้าจะต้องเป็นจริงในชีวิตของ บรรดาผู้ที่เชื่อที่ได้เรียกตนเองว่าเป็นคริสเตียนอย่างชัดเจนนะครับ ในหลักการที่ สี่สิบเก้า เป็นการพัฒนาตามแผนของพระคัมภีร์เพื่อเอาชนะความโกรธและความขมขื่น ในทุกสถานการณ์นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นจากสถานการณ์จริงที่พี่น้องจะต้องเผชิญแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในครอบครัว ในที่ทำงานในคริสตจักร หรือในสถาบันต่างๆที่ท่านเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ หรือแม้แต่ในสังคม ในพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบสอง ข้อที่ สิบห้า และจงให้สิบสองข้อที่สิบห้าและจงระวังให้ดี
ฮีบรูบทที่
เกรงว่าจะมีบางคนกำลังเสื่อมจาก พระคุณของพระเจ้าและเกรงว่าจะมีรากขมขื่นแซมอยู่ ขึ้นมาทำให้เกิดความยุ่งยากแก่ท่าน และเป็นเหตุให้คนเป็นอันมาก มลทินไปนะครับ ให้เกิดความยุ่งยากแก่ท่านและเป็นเหตุให้คนเป็นอันมากมลทินไป ครับโดยเฉพาะในคริสตจักรซึ่งประกอบด้วยพระกายของพระคริสต์นะครับ มีการบ่มและการสะสมความขมขื่น ซึ่งกันและกันไว้เป็นเวลาที่ยาวนานนะครับซึ่งจะต้องได้รับการตรวจสอบและก็แก้ไขเพื่อเราเองจะได้เป็นคำตอบต่อ พี่น้องที่เป็นพระกายของพระเยซูคริสต์และก็เป็น พยานที่ดีต่อบุคคลทั่วไปนะครับที่ได้พบเห็น ในพระธรรม มัทธิวบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ท่านทั้งหลายได้ยิน ว่ามีคำกล่าวในครั้งโบราณว่าอย่าฆ่าคน ผู้นั้นจะต้องถูกพิพากษาลงโทษนะครับ ในการเทศนาของพระเยซูคริสต์ในบทที่มัทธิวบทที่ห้าถึงบทที่เจ็ดเนี่ยเป็นการเทศนาในเชิงลึกนะครับ เกี่ยวข้องกับ สาวกวงในแล้วก็เป็นผู้ที่เชื่อที่แท้จริงนะครับจึงต้อง นำมาซึ่งการพิจารณาถึงระบบความคิดบริบทที่อยู่ในท่านนะครับก็คือว่าเกี่ยวข้องกับความโกรธนะครับ ความโกรธนั้นมีผลเท่ากับการฆ่าคนนะครับ ในพระมัทธิวบทที่สิบห้าข้อที่สิบเอ็ดก็เช่นกันนะครับ มิใช่สิ่งซึ่งเข้าไปในปากจะทำให้มนุษย์เป็นมลทิน แต่สิ่งซึ่งออกมาจากปากนั้นทำให้มนุษย์เป็นมลทิน ครับในข้อที่สิบแปดนะครับเริ่มจากระดับจิตใจส่งผลมาที่การกระทำนะครับ เราจึงไม่ควรโทษว่าเหตุที่เราโกรธและก็ฉุนเฉียวหรือคือบันดาลโทสะนั้นเกิดจากบุคคลอื่นหรือสถานการณ์ที่ทำให้เราโกรธนะครับ ความจริงนั้นความโกรธมีอยู่ในเราแล้วอาจจะเกิดจากใต้จิตสำนึกของเราลึกๆนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะไม่รู้ตัวนะครับบางครั้งเรามีการปิดซ่อนไว้เมื่อถึงเวลาได้รับผลกระทบก็จะระเบิดออกมานะครับ ยกตัวอย่างความโกรธของพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ก็ ทรงพิโรธเหมือนกันในกรณีที่เกิดความผิดพลาดเกิดขึ้นในพระวิหาร ได้มีผู้นำศาสนาได้เอาพระวิหารของพระเจ้านั้นไปเป็นเรื่องของการ หาผลประโยชน์นะครับแลกเปลี่ยนค้าขายเก็บการเก็บ สวยหรือสินบนนั่นเองนะครับทำให้พระองค์จะต้องจัดการเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้นำศาสนาก็เป็นความโกรธนะครับเพื่อเป็นผลประโยชน์ ในการที่จะให้ เป็นสถานที่ที่บริสุทธิ์เป็นสถานที่ที่จะนมัสการพระเจ้าเพราะฉะนั้นความโกรธของพระองค์จึงเป็นความโกรธที่ชอบธรรม และในทางที่บริสุทธิ์นะครับ สำหรับความโกรธของมนุษย์เป็นอย่างไรนะครับเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่ยี่สิบหก ถึงข้อที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ โกรธก็โกรธเถิดแต่อย่าทำบาป อย่าให้ถึงตะวันตกท่านยังโกรธอยู่ และอย่าให้โอกาสแก่มารนะครับ พระเจ้าทรงให้เรามีชีวิตและก็มีความรู้สึกซึ่งพระองค์ไม่ได้เอาออกไปนะครับ เรายังคงพระเจ้าอนุญาตให้เรามีความรู้สึก นะครับตอบสนองต่อเหตุการณ์ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือว่า เราควรที่จะตรวจสอบแหล่งที่มาของความรู้สึกนั้นโดยเฉพาะความโกรธของเราว่าเกิดจากสาเหตุ อะไรนะครับอะไรเป็นตัวขับเคลื่อนทำให้เกิดความโกรธนะครับ แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่เมื่อคุณโกรธแล้วคุณจะไม่กระทำบาปนะครับจะต้องมีการ จัดการทันทีนะครับในข้อที่ยี่สิบหก ต้องมีการจัดการทันทีนะครับอย่าปล่อยให้ยืดเยื้อ และอย่าให้โอกาสแก่พยามารนะครับ ลักษณะของพยามารก็คือว่ามันเหมือนกับสิงโตที่วนเวียนอยู่รอบๆนะครับ ประสบโอกาสที่จะเข้ามาดังนั้นความโกรธจึงเป็นการเปิดประตูอย่างหนึ่งนะครับเพื่อให้มารเองเข้ามาครอบงำแล้วก็ขับเคลื่อน ซึ่งท่านเองก็มีจุดอ่อนอยู่แล้วในการที่ท่านมีความบาปอยู่แล้วมีมี ฝ่ายเนื้อหนังอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามารซาตานเข้ามาตะครุบนะครับหรือครอบครองได้มันก็จะขับเคลื่อนตามที่เป็นจุดอ่อนของท่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ความโกรธจึงจะต้องมีการจัดการทันทีนะครับอย่าให้ยืดเยื้อหรือหรือว่าอย่าให้ถึงตะวัน ตกดินนั่นเองนะฮะ ในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบนะครับ เพราะว่าความโกรธของมนุษย์ไม่ได้กระทำให้เกิดความชอบธรรมอย่างพระเจ้านะครับ พระเจ้าทรงมีพระพิโรธก็เพราะว่าอยากจะตีสอนเตือนสอนแล้วก็ นำผู้คนของพระเจ้านี้กลับสู่ หนทางในการเชื่อฟังและในทางที่บริสุทธิ์นะครับ จึงเป็นความชอบธรรมแต่สำหรับความโกรธของมนุษย์นั้น เกิดจากจิตใต้สำนึกที่เป็นบาปนะครับ คือ มีสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวของท่านอยู่แล้วเหมือนกับระเบิดเวลานะครับพร้อมที่จะปะทุออกมาเมื่อ ได้รับผลกระทบจากผู้คนรอบข้างจากสถานการณ์หรือจากเหตุการณ์ที่ไม่เป็นตาม จุดประสงค์ของท่านนั่นเองนะครับจึงจะต้อง มีการตรวจสอบนะครับเมื่อท่านเองมีความโกรธจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานร่วมกับท่านและการเชื่อฟังพระคำของพระเจ้าก็จะดำเนินไปในทางที่บริสุทธิ์และอิสรภาพอย่างแท้จริงนะครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่ยี่สิบเจ็ดข้อที่สี่นะครับ พระพิโรธก็ดุร้ายความโกรธก็รุนแรง แต่ใครจะยืนต่อหน้าความ ริษยาได้ครับ นั้นก็เป็นการยืนยันถึงว่า ความโกรธและการฉุนเฉียวนะครับการบันดาลโทสะเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับ ในพระธรรม ปฐมกาลบทที่สี่ข้อที่เจ็ดนะครับ ถ้าเจ้าทำดีเจ้า จะไม่เป็นที่ยอมรับหรอกหรือ ถ้าเจ้าไม่ทำบาป ถ้าเจ้าทำบาป หรือทำไม่ดีบาปก็ ซุ่มอยู่ที่ประตูมันปรารถนาในตัวเจ้า และเจ้าจะครอบครองมันนะครับ หมายความว่าทั้ง ความโกรธความบาปและก็มารซาตานเป็นพวกเดียวกันนะครับเป็น เป็นเครือข่ายเดียวกันนะครับ เมื่อเราประพฤติและก็ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ก็จะถูกครอบงำนะครับทั้งสองฝ่ายก็มีการครอบครองซึ่งกันและกัน ถ้าความโกรธไม่ได้รับการจัดการในทันทีจะส่งผลให้มารมีโอกาสที่จะเคลื่อนไหวและก็ตะครุบนะครับเป็นลักษณะของการตะครุบก็คือเป็นการ ควบคุมท่านนั่นเองนะครับ ดังนั้นเราจึงต้องปิดประตูในเรื่องนี้แล้วก็จัดการทันทีนะครับ แล้วก็ขอ การทรงนำจากพระเจ้าที่จะเผชิญแล้วก็เผชิญด้วยการ ท่องข้อพระคำของพระเจ้านะครับในการยืนยันแล้วก็ยืนหยัดอยู่ในฝ่ายของพระองค์เนื่องจากว่า ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าในฐานะที่เราได้รับสิทธิอำนาจและก็ไม่เป็นทาสของความบาปอีกแล้วได้เป็นอิสระแล้ว ดังนั้นพระเจ้าก็จะทรงประทานให้เรามีกำลังแล้วก็ตามพระสัญญาของพระองค์นะครับที่จะได้รับเสรีภาพในเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับ ในพระธรรมยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้า ดังนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าจงให้ทุกคน ไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธนะครับ วิธีแก้ไขก็คือว่า ตั้งคำถาม นะครับโดยการตั้งคำถามในกรณีที่ท่านต้องเผชิญกับความ ถูกยั่วให้เกิดความโกรธนะครับหรือว่าอารมณ์โกรธของท่านกำลังจะพุ่งขึ้นให้ตั้งคำถามด้วยความอดทนนะครับ ต่อผู้คนรอบข้างหรือ คู่กรณีเพื่อควบคุมความโกรธนะครับให้ไวในการฟังนะครับ แล้วก็ช้าในการพูดนะครับแล้วก็หาข้อสรุป ด้วยความเป็นจริงโดยการพึ่งพิงพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับด้วยการอธิษฐานพึ่งพิงพระองค์นะครับ แล้วขณะเดียวกันเมื่อมีการ เจรจาหรือมีการอธิบายไม่ควรที่จะลื้อฟื้นภูมิหลังของกันและกันนะครับหรือฝ่ายตรงข้ามหรือที่คู่กรณีเพื่อให้เกิดความเจ็บปวดเป็นการตอกย้ำ ระเบิดให้อีกฝ่ายหนึ่งได้เกิดความบันดาลโทสะโทสะและก็การตอบโต้นะครับ ควรจะแก้ไข เฉพาะเรื่องนะครับ เฉพาะเจาะจงที่จะแก้ไขเช่นเกิด เรื่องใดเจาะจงก็เจาะจงเรื่องนั้นเป็นเรื่องๆไปนะครับนี่ก็คือการฝึกปฏิบัติ ตามพระคำของพระเจ้านะครับในยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้า ดังนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงให้ทุกคนไวในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธครับ ครับขณะเดียวกันก็คือว่าในบทที่สิบเอ็ดนี้จะประกอบด้วยหลักการที่สี่สิบแปดนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดในการที่มีพระคำของพระเจ้าและความหวังในพระคำของพระองค์ที่จะให้ความหวังแก่เราในการจัดการกับความโกรธและความขมขื่นนะครับ คุณต้องฝึกฝนในการควบคุมจิตใจของตนเองในเรื่องของความโกรธและความขมขื่นครับ เป็นการสวมใส่นะครับยังคงเกี่ยวข้องกับการละทิ้งและการสวมใส่ส่วนการสวมใส่ใน หลักการที่สี่สิบแปดก็คือว่า ใส่ความรักที่อดทนนานนะครับ ใจเมตตาใจกรุณาต่อกันแล้วก็การฝึกควบคุมตนเองนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็ฝึกคุมไม่ยากนะครับจริงๆคนที่ไม่เป็นคริสเตียนก็สามารถทำได้นะครับเช่น พี่น้องก็จะเห็นตัวอย่างว่าบางที เรากำลังมีเรื่องมีราวกันอยู่ในครอบครัวบางทีก็ลงจากรถเราก็สามารถที่จะทักทายผู้อื่นได้หรือสามารถที่จะ ควบคุมอารมณ์ได้นะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิอำนาจที่เราในฐานะเป็นบุตรของพระเจ้าเราก็ควบคุมตนเองได้ หลังจากนั้นก็ทูลขอให้พระเจ้าที่จะพัฒนา บุคลิกภาพตามพระลักษณะของพระองค์นั้นให้เกิดเป็นความยั่งยืนนะครับ ในเอเฟซัสบทที่สี่นะครับข้อที่สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง จงให้ใจขมขื่น และใจขัดเคืองและใจโกรธ และการทะเลาะเถียงกันและการพูดเสียดสีกับการคิดปองร้ายทุกอย่าง อยู่ห่างไกลจากท่านเถิดครับ เมื่อเมื่อมีการตรวจสอบ มีการพิจารณาตัวเองหรือการเผชิญหน้าตัวเองแล้วก็นำไปสู่การให้อภัยนะครับ ซึ่งการให้อภัยนี้ไม่เกี่ยวข้องกับความรู้สึกนะครับเป็นคำสั่งของพระเจ้าที่ต้องทำในฐานะที่เป็นบุตรของพระองค์นะครับ เราจะต้องทำได้โดยพละกำลังและก็ฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับ การให้อภัยจะต้องมีกระบวนการการวางแผนอย่างชัดเจนนะครับซึ่งในหลักการ ต่างๆที่ประกอบเข้ามาก็จะอธิบายถึงกระบวนการในการที่จะเข้าไปเพื่อที่จะคืนดีกับพี่น้องเพื่อจะให้อภัยนะครับต้องระบุเจาะจงนะครับว่าเป็นเรื่องอะไร ให้อภัยเรื่องอะไรขอโทษเรื่องอะไรหลังจากนั้นก็มากลับมาถึงการคืนดีซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่โดยการไม่รื้อฟื้นความผิดไม่รื้อฟื้นภูมิหลังไม่รื้อฟื้น ความผิดพลาดของกันและกันเพื่อให้เกิดความเจ็บปวดแต่เป็นการเสริมสร้างซึ่งกันและกันด้วยความรักที่บริสุทธิ์ในองค์พระเยซูคริสต์ หลักการที่ สี่สิบเก้า นะครับเป็นการพัฒนาวางแผนล่วงหน้าเพื่อเผชิญเหตุการณ์จริงที่จะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการที่อาจจะถูกยั่วยุให้เกิดความโกรธความขมขื่นนะครับ หรือเรียกว่าการยั่วให้เกิดบันดาลโทสะนั่นเองนะครับ เป็นแผนการที่ยั่งยืนเพื่อบรรลุถึงการมีชัยชนะเหนือความโกรธและความขมขื่น นะครับ ซึ่งบุตรของพระเจ้านะครับพระลักษณะของพระเยซูคริสต์พระองค์ก็ดำเนินอยู่ในการเชื่อฟังพระบิดาและพระลักษณะของพระองค์ก็เต็มไปด้วยจิตใจที่อ่อนสุภาพนะครับพระองค์ไม่ได้ตอบโต้ ในโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีความชัดเจนในสวนเกสเซเมเนซึ่งพระองค์ได้ทรงบรรลุครบถ้วนทุกประการ จนในที่สุดพระองค์ได้ทรงเสียสละชีวิตพระชนชีพของพระองค์บนไม้กางเขน และพระลักษณะของพระองค์ที่แจกจ่ายมาถึงเราทั้งหลายด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นี่เอง เราจึงสามารถที่จะดำเนินชีวิตได้อย่างครบถ้วนนะครับ เรามาเพื่อ ท่านทั้งหลายจะได้ชีวิตนิรันดร์แล้วก็ ชีวิตในโลกนี้ก็จะดำเนิน ได้อย่าง ครบถ้วนด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น สำหรับ อยากจะยกตัวอย่างเกี่ยวกับความสับสนเกี่ยวกับหลักการคำสอน ที่ที่ได้จากคำสอนต่างๆในโลกนี้หรือแม้แต่ในคริสตจักรเองก็ ยังคงมีความสับสนเกี่ยวกับเรื่องของความโกรธนะครับ บางครั้งเราคิดว่าเราจะหลีกเลี่ยงเพื่อที่จะไม่จัดการกับเรื่องความโกรธบางคนอาจจะบอกว่า ผมเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วหรือเขาเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วไม่เป็นไรหรอกก็ปล่อยไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะดีเอง ไม่หรอกครับ จริงๆแล้วเราจะต้องจัดการกับความโกรธของเรานะครับ บางครั้งโดยเฉพาะวิธีการบำบัด <coughs> เยียวยาของผู้ที่มีความโกรธ แบบความโกรธแบบรุนแรงนะครับเรียกว่ามีระบบของความก้าวร้าวแล้วก็มีการ ทำร้ายซึ่งกันและกันบางทีก็ <coughs> บางท่านบอกว่าไปตีกอล์ฟแล้วก็ตีใส่หน้าคนที่เราเกลียดนะครับ แม้กระทั่งว่ามีการล้อเลียนกันว่าตีใส่หน้าสามีที่เราเกลียด ตีใส่หน้าภรรยาที่เราเกลียดเพื่อให้เกิดการระบายอารมณ์ออกมา <coughs> จริงๆแล้วเป็นการทำให้เกิดความสะใจด้วยซ้ำไปนะครับ บางคริสตจักรมีการบำบัดเยียวยา ความโกรธขมขื่นโดยการ เอาหมอน ตีกันนะครับเป็นสงครามหมอนนะครับ เพื่อระบายความโกรธแล้วก็พี่น้องที่เห็นก็มีการเชียร์ ว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะครับ แต่จริงๆแล้ว ปัญหาเหล่านี้จึงไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ในระบบยั่งยืนแล้วก็เป็นการทำผิดพลาดต่อมาตรฐานแห่งพระคำของพระเจ้านะครับ จึงส่งผลให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นในสังคมนะครับ นำไปสู่การทำลายสิ่งของที่รุนแรงมากขึ้น แล้วก็เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มเลเวล จากการตีหมอนก็อาจจะกลายเป็นตีข้าวของ ทำลายตีกระจกรถ ดังนั้น ทฤษฎีเหล่านี้จึงหลักการเหล่านี้จึงได้ถูกเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลานะครับ เกิดการทำร้ายกันเกิดฆาตกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในข่าวและสังคมเพราะนั้น สรุปบทที่สิบเอ็ดเกี่ยวข้องกับการจัดการเกี่ยวกับความโกรธและความขมขื่นนะครับในพระธรรม ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้าดังนั้นพี่น้องที่รักของข้าพเจ้า จงให้ทุกคนไวในการฟังช้าในการพูดช้าในการโกรธนะครับ ความโกรธจะต้องมีการจัดการทันที แล้วก็ขอพึ่งพิงกำลังจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะ แก้ไขพฤติกรรมแล้วก็อุปนิสัยของเราจึงจะเปลี่ยนใหม่นะครับเป็นการแก้ไขในส่วนลึก ซึ่งถูกควบคุมโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับให้พี่น้องตระหนักและตรวจสอบตนเองว่าความโกรธนั้นเป็นเรื่องที่อันตรายนะครับเป็นเรื่องที่ร้ายแรงไม่สามารถที่จะปฏิบัติต่อเนื่องได้นะครับเพราะว่าจะส่งผลว่าท่านจะไม่มีส่วนในพระราชอาณาจักรของพระเจ้านะครับ เพราะว่า ความโกรธจะมีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นความโกรธจึงจะต้องมีการวางแผนเพื่อจะมีชัยชนะด้วยนะครับ โดยการท่องข้อพระคำของพระเจ้าแล้วก็เผชิญสิ่งเหล่านั้นโดยการอธิษฐาน ทั้งความโกรธและความขมขื่นที่พระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำงานควบคู่ไปกับ ความตั้งใจของท่านที่ยอมจำนน ต่อพระองค์นะครับพระองค์จะนำสิ่งเหล่านี้มาเปิดเผยแล้วก็นำมาสู่การสารภาพและกลับใจเพื่ออิสรภาพอย่างแท้จริงในการดำเนินชีวิตในฐานะที่เป็น บุตรที่รักของพระเจ้านะครับ ส่วนการบ้านก็เช่นกันนะครับเมื่อเราเป็นลูกของพระองค์นะครับท่าทีอย่างหนึ่งก็คือว่า เรามีความปิติยินดีที่จะติดสนิทกับพระเจ้านะครับ ตัวชี้วัดก็คือเราปรารถนาที่จะสนทนากับพระองค์อธิษฐานแล้วก็กระตือรือร้นในการอ่านพระคำของพระเจ้าและเกิดผลฝ่ายจิตวิญญาณนั่นคือการเฝ้าเดี่ยวนั่นเองนะครับ หนุนใจให้พี่น้องได้นำข้อพระคัมภีร์นะครับโดยเฉพาะข้อที่ ยากอบบทที่หนึ่งข้อที่สิบเก้านะครับวางแผนล่วงหน้าในการที่จะเผชิญกับสถานการณ์จริงนะครับท่านอาจจะถูกยั่วยุเพื่อให้เกิดความโกรธนะครับ และก็ดำเนินชีวิตให้เป็นแบบอย่าง ตามพระลักษณะของพระเยซูคริสต์นะครับที่พระองค์ทรงยอมจำนนต่อพระบิดา และดำเนินชีวิตอยู่ด้วยการให้อภัย ให้อภัยทุกคนที่ทำกับพระองค์ครับ ขอพี่น้องร่วมใจอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน และพระองค์ได้ทรงนำความบาปผิดของมวลมนุษย์ทุกคน ไปตรึงไว้และก็ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้รับชีวิตใหม่ในพระองค์ เป็นชีวิตที่ปราศจากความโกรธและความขมขื่น และขณะเดียวกันพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ทรงทำงานด้วยพระเมตตาคุณของพระเจ้าที่จะช่วยให้เราได้มีเสรีภาพ และมีสันติสุขอย่างแท้จริงและในยามที่จะต้องเผชิญกับปัญหาเกี่ยวข้องกับผู้คนรอบข้างก็ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้ประทานกำลังแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายสติสัมปชัญญะ ที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะไวต่อการฟังและก็ช้าต่อในการพูดต่อกันและกัน และก็ช้าในการโกรธนะครับดำเนินชีวิตโดยความรักและเมตตาและความเอ็นดูต่อกัน ขอพระเกียรติจงมีแด่พระเจ้าและก็ขอความรักอันมั่นคงของพระเจ้าดำรงอยู่ผูกพันข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ในฐานะที่เป็นพระกายของพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรครับ